เสียเวลาแค่สองนาทีคุณได้ฝ้าสวยๆแบบนี้แน่นอน ทำไงไปดูกัน <laughs> แผ่นฝ้านะครับ ไม่ใช่ไม้แผ่นฝ้าครับ เผื่อใครอยากได้ผนังตกแต่งโดยใช้แผ่นฝ้านะครับเดี๋ยวเราจะยิงให้ดูว่า เราซ้อมมาเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่ามันจะเป็นผนังตกแต่งได้ยังไง มาดูกัน วิธีการติดตั้งนะครับ เราซ้อมาแล้วนะครับ
เบาเลย
นี่ครับ แต่มันก็จะเปลืองแผ่นหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะใช้เวลา ที่เราจะเซาะแผ่น เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ เอาใช้นี่ยิงเลยนะครับ ลองไปทำดูนะครับแผ่นฝ้า